ความสามัคคีเพราะฉะนั้นเด็กๆจะเห็นว่าถ้าเราร่วมแรงร่วมใจนะคะ สมาชิกในครอบครัวเราก็จะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆจะเห็นว่าคุณครูสัมภาษณ์หลายคนแล้วก็เจอแต่ละคนก็เป็นไงลูกมีความแตกต่างของครอบครัวเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นลูกเราทำหน้าที่ของตนเองอย่างไรนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปศึกษาใบความรู้ต่อเลยนะคะจากครั้งที่แล้วในเรื่องหน้าที่ของ เราไปดูสไลด์ใบความรู้พร้อมๆกันนะคะ วันนี้หน้าที่ของตนเองต่อครอบครัวนะคะ หน้าที่ของเด็กๆทุกคนนั่นเองเอาอ่านพร้อมกันลูก หน้าที่ของตนเอง
หน้าที่ของตนเอง
หน้าที่ใครคะลูก หน้าที่ใครหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ก็มีหน้าที่ของลูกเช่นพงสุนทรมีหน้าที่อะไรสุรสิทธิ์มีหน้าที่อะไรเจนกีฬาหรือเปล่า อ๋อเจนกีฬามีหน้าที่อะไร กัญญามีหน้าที่อะไรในครอบครัวเรานะคะหน้าที่ตนเองต่อครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มีหน้าที่อะไรคะเอกสิทธิ์ อ่านพร้อมๆกันสมาชิกทุกคน
สมาชิกทุกคนใน ครอบครัว ควรมีความรับผิดชอบใน หน้าที่ ของตนเองการร่วมกันกำหนดข้อ ตกลงในครอบครัว
สมาชิกทุกคนในครอบครัวควรมีหน้าที่รับผิดชอบของตนเองนะคะต่ออะไรล่ะต่อหน้าที่ที่มีร่วมกันในครอบครัว ใช่ไหมคะหน้าที่ของลูกทำอะไรบ้าง หน้าที่ของลูกใช่ไหมคะ และพร้อมใจกันปฏิบัติตามจะทำให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ มาดูตัวอย่างภาพนี้ นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าในครอบครัวหนึ่งเนี่ยถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันเป็นไงคะ เราจะต้องเห็นว่าแต่ละคนช่วยกันทำหน้าที่ของเรานะคะเช่นหน้าที่ลูกที่ดีทำอะไรคะลูก
ถูบ้าน
กวาดบ้านใช่ไหมคะ ถูบ้าน เก็บที่นอน ทำอะไรอีกคะ
เช็ดโซฟา
เช็ ดโซฟา
เช็ดกระจก
ดูแลเช็ดกระจกนะคะทำความสะอาดร่วมกันเราเรียกว่าเป็นอะไรคะ เป็นความสามัคคีกันในครอบครัวนะคะ ทำให้เห็นถึงอะไรละบ้านเราสะอาด ขี้เกียจออกมาขามขี้เกียจ แต่ลาพิษเป็นไงลาพิษ ขยันช่วยแม่ช่วยพี่สาวแต่มะขามไม่ยอมทำอะไรเลยแสดงว่าเป็นไงลูกเป็นครอบครัวที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นครอบครัวที่ดีก็จะมีข้อตกลงร่วมกันไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาแล้วต่างคนต่างไม่ยอมทำก็ต้องมีอะไรแบ่งหน้าที่กันนะคะหน้าที่ของลูกหน้าที่ของพ่อแม่หน้าที่ของพี่หน้าที่ของน้องเพราะฉะนั้น ครอบครัวไหนแบ่งหน้าที่กันแล้วทำตามข้อตกลงก็เป็นเรื่องของอะไรคะ ความสุขที่ตามมานะคะเอามาดูในสไลด์ต่อนะคะนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างนะคะอยู่ในหนังสือเรียนนะคะลูกเพราะฉะนั้นครอบครัวทุกครอบครัวควรจะได้มีข้อตกลงร่วมกัน ถ้าเราไม่มีข้อตกลงร่วมกันเป็นไงแล้ว ก็กลายเป็นว่าต่างคนต่างทำบ้านนี้ บ้านก็เลอะสกปรกใช่ไหมคะไม่น่าอยู่ เผลอๆก็เลี้ยงสัตว์เล็กสัตว์น้อยเต็มบ้านไปหมดเช่น เอาโอ้เช่นหนู แมลงสาบใช่ไหมแล้วก็มดปลวกต่างๆก็จะตามมาเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกันดูแลทำหน้าที่ของเราเราก็เป็นไงคะลูก เอาละอ่านพร้อมๆกันลูกข้อตกลงของครอบครัวฉัน
ฉัน
หนึ่ง
สมาชิกใน บ้านต้องช่วยกัน ดูแล รักษา ความสะอาด ใน บ้าน ข้อสองลูกลูกต้องเชื่อ ฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่
ข้อที่หนึ่งนะคะสมาชิกในบ้านต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดบ้านใช่ไหมเมื่อกี้เด็กๆจะเห็นว่าเราช่วยกันคนละไม้ละมือเห็นไหมเขาบอกว่าเนี่ยความร่วมแรงร่วมใจความสามัคคีจะทำให้เราเป็นไง เราประสบความสำเร็จในเรื่องของอะไรการอยู่ร่วมกันในครอบครัวเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ช่วย คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยกันทำอะไรลูกช่วยกันทำงานบ้าน บ้านเราก็สะอาดข้อที่สองลูกๆเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ก็จะเป็นเด็กดีเด็กที่มีแต่คนรักนะคะ อ้าวข้อที่สามก็ลูกอ่านต่อลูกๆ
ลูกต้อง
ขออนุญาต
ขออนุญาตพ่อหรือแม่ก่อนจะ ออกจากบ้าน สี่ ลูกลูกต้องมี
สัมมาคารวะ
สัมมาคารวะ ต่อ ผู้ใหญ่ ทุกคน สมา
สมาชิก
ชิกต้องช่วยกันประหยัด ค่าใช้ จ่ายภายใน ครอบครัว
อ้าวข้อที่สามลูกๆต้องขออนุญาตพ่อหรือแม่ก่อนออกจากบ้านใช่ไหมคะถ้าเราปฏิบัติสม่ำเสมอเป็นปกติคุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะลูกหายไปไหนลูกต้องอยู่ในบ้านนะคะตอนนี้เด็กๆจะฟังข่าวว่ามีการอะไรแล้ว มีข่าวอยู่เรื่อยเลยว่าเด็กๆถูกทำไม ถูกลักพาตัวไป พ่อแม่ก็ต้องเป็นห่วงเพราะฉะนั้นมาโรงเรียนคุณครูก็มอบ หมาย ได้รับมอบหมายจากผู้ปกครองว่าต้องดูแลเด็กใช่ไหมคะแต่ถ้าเด็กๆมาอยู่ในโรงเรียนแล้วก็ออกจากโรงเรียนแล้วถูกลักพาตัวไปเนี่ยคุณครูเป็นไงคุณครูก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหม แต่ถ้าหนูอยู่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องคอยระวังแต่ถ้าหนูไม่เป็นห่วงตัวเองเอาแต่ นึกอยากจะไปไหนก็ไปคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเกิดปัญหานะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจังหวัดไหนนะคะคุณครูเตือนนะแก๊งเหล่านี้ยังมีอยู่นะคะลูกเพราะฉะนั้นให้ระวังตัวเองจะไปไหนมาไหนก็ต้องบอกผู้ปกครองไว้นะคะ ข้อที่4ลูกๆต้องมีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นไงคำว่าสัมมาคารวะก็คือรู้จักแสดงความเคารพนะคะคุณพ่อคุณแม่ของเราเราออกจากบ้าน เด็กๆเจอคุณพ่อคุณแม่ไหมก่อนออกจากบ้าน เจอไหมคะ เจอเราก็เป็นไงสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ก่อนมาโรงเรียน กลับไปถึงบ้านตอนเย็นก็เป็นไงสวัสดีอีกรอบหนึ่งเอากระเป๋าวางเรียบร้อยสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ผมกลับมาจากโรงเรียนแล้วนะครับหนูกลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะนะคะนี่ก็เป็นมารยาทที่ดีนะคะของลูกข้อที่5สมาชิกช่วยกันประหยัดค่าใช้จ่ายไปในครอบครัวใช่ไหมเราต้องช่วยกันประหยัดยุคนี้อะไรก็แพงหมดแล้วนะคะลูกค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็สูงขึ้นการลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวเล็กๆน้อยๆก็เป็นการช่วยประหยัด ทีนี้หน้าที่ของเด็กๆที่มีต่อครอบครัวบ้างหน้าที่ของหนูโดยตรงเลยไม่ใช่หน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่แล้วแต่เป็นหน้าที่ของเด็กๆทุกคนในห้องนี้ นะคะ อ่านพร้อมกันลูกหน้าที่ของฉัน
หน้าที่ของฉัน
ที่มีต่อครอบครัว
ที่มีต่อครอบครัว
หนึ่ง
ตั้งใจ ศึกษาเล่าเรียน
สอง
สอง
เคารพ
เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่
ข้อที่สองเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ข้อที่หนึ่งหน้าที่ของลูกโดยเฉพาะเลยทำไมคะกลุ่มที่หนึ่งตั้งใจเรียนมาโรงเรียนแล้วไม่เรียนเนี่ยแสดงว่าตั้งใจไหมคะ ตั้งใจไหมมะขาม เนี่ยมาโรงเรียนสมุดก็ไม่มีอย่างเงี้ยเรียกว่าตั้งใจไหม ตั้งใจให้หายใช่ไหม ตั้งใจเรียนก็คืออะไรลูกสนใจเรียนนะคะมีการบ้านก็ทำกิจกรรมที่คุณครูมอบหมายให้ครบนะคะเราเรียกว่าตั้งใจเรียนอ่านหนังสือบ่อยๆก็จะเป็นคนอ่านเก่งนะคะอ้าวข้อที่สองเชื่อฟังคำสั่งสอนคุณพ่อคุณแม่สอนอะไรก็เชื่อฟังและก็ปฏิบัติตามนะคะอ้าวข้อที่สาม
ข้อที่3ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน
สี
ข้อ่ 4ช่วยเหลือ รับ
รับผิดชอบตนเอง
ผิดชอบตนเอง
ห้า
5
ประพฤติตน
ปลุกตนว่าพึกตนเป็นเด็กดี
ประพฤติตนเป็นคนดีนะคะข้อที่สามช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านเมื่อกี้นะที่คุณครูสัมภาษณ์ไปทุกคนแหละบอกว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆเช่นกวาดบ้านบ้างถูบ้านบ้างเช็ดกระจกบ้างนะคะล้างห้องน้ำบ้างแล้วก็ทำไงคะ ล้างจานซักผ้านะคะสิ่งเหล่านี้เราทำได้เราทำนะคะเป็นการแบ่งเบาภาระแล้วให้เห็นถึงการแสดงความกตัญญูของเราต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะข้อที่สี่ช่วยเหลือรับผิดชอบตนเองเมื่อกี้อธิรัตน์เนี่ยคุณครูสัมภาษณ์อธิรัตน์บอกว่าตื่น2 โมงมาโรงเรียน2 โมงกว่ามาโรงเรียนสายแสดงว่ารับผิดชอบตนเองไหมคะ รับผิดชอบตนเองไหม
ไม่
ไม่เพราะอะไรล่ะต้องให้คุณแม่ปลุกต้องให้คุณแม่บอกว่าตื่นได้แล้วอาบน้ำได้แล้วรับประทานอาหารได้แล้วแต่งตัวได้แล้วแสดงว่าเรารับผิดชอบตนเองไหมคะ อธิรัตน์ รับผิดชอบตนเองไหมเจษดา เจษดาบอกว่าผมเล่นอย่างเดียวครับผมมาโรงเรียนเนี่ยผมไม่ทราบหรอกครับ จริงไหม จักรีต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นไหมลูกเป็นนะคะซีล่ะ แต่งตัวเองหรือเปล่าครับ แต่งตัวเองผู้หญิงคุณครูไม่ห่วง นะคุณครูสังเกตผู้หญิงทุกคนเนี่ยเขาตั้งใจแล้วเขาก็เป็นไงช่วยเหลือตัวเองนะคะข้อที่5ประพฤติตนเป็นเด็กดี สิ่งเหล่านี้ ประพฤติตนเป็นเด็กดีก็คืออะไรลูก ปฏิบัติตามคำสั่งสอนนะคะตั้งใจเรียนดูเด็กคนนี้สิ โอ้ใส่แว่นตั้งแต่เด็กๆเลยเห็นไหมนี่คนตั้งใจเรียน ใช่ไหมเอกสิทธิ์โอ้โหเนี่ยก็เรียกอะไรแล้ว ก็เรียกหนอนหนังสือหรือเปล่า เขาเรียกว่าคนตั้งใจเรียนนะคะแม้ยังเล็กก็เป็นไงตั้งใจเรียนมะขามก็สู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ เราควรเอาเยี่ยงอย่างนะคะ ผมตั้งใจเรียนครับเห็นไหมเด็กเหล่านี้ไม่ว่าอยู่ที่ไหน นักเรียนชั้นไหนชั้นป.2 ของคุณครูทุกโรงเรียนที่กำลังเรียนอยู่ด้วยกันก็ตั้งใจเรียนทุกคนนะคุณครูขอชมเชยนะเด็กๆปลายทางทุกคนก็ตั้งใจเรียนต้นทางก็ตั้งใจเรียนนี่เป็นหน้าที่ของใครคะลูก หน้าที่ของนักเรียนหน้าที่ของตัวหนู อ่ะช่วยกันอะไรคะ ช่วยกันทำความสะอาดบ้านโอ้สองคนพี่น้องนี้ขนาดว่า เป็นไงเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าวันหยุดต้องช่วยกันแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะทำสะอาดหรือไม่สะอาดคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าหรอกคุณพ่อคุณแม่ดีใจซะอีกที่ลูกๆนั้นนะคะ ช่วยเหลือ มีน้ำใจช่วยงานบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ควรที่จะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัตินะคะ ทำอะไรอีก ถูบ้านเด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้วันหยุดนะคะวันหยุดเราควรช่วยกันแต่ถ้าวันธรรมดาเช่นมาโรงเรียนเนี่ยเด็กๆอาจจะไม่มีเวลานะคะเพราะฉะนั้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กเล็กเด็กเล็กเขาก็ยังถูได้เห็นไหม เขาสามารถจับไม้ถูแล้วก็ถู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  โอ้ลื่นล้ม ถูแล้วเป็นไงคะเขาก็รู้แล้วว่าโหถูตรงนี้แล้วต้องสะอาดแน่นอนเสร็จแล้วก็เป็นไงลื่นไถลเล่นไปด้วยถูไปด้วยเล่นไปด้วยจริงไหมคะเอาล่ะนี่แหละเด็กๆก็ถูได้แล้วก็เป็นไงสนุกสนานกับการทำงานนะคะ ทำอะไรอีก บ้านใครเลี้ยงสัตว์ก็เป็นไงช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะโดยการ เขาบอกว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยทำให้เด็กๆเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนโยนนะคะมีเมตตาเห็นไหมใครเลี้ยงสุนัขเราก็เมตตาสุนัขใครเลี้ยงไก่ก็ต้องเมตตาไก่ใครเลี้ยงแมวใครเลี้ยงปลาเห็นไหมคะ เลี้ยงวัวบ้านสุรสิทธิ์บอกว่าเลี้ยงวัว เลี้ยงสุนัข เลี้ยงสุนัขเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเป็ดไหมมีบ้านใครเลี้ยงเป็ดบ้าง เลี้ยงเป็ดไว้กินไข่เลี้ยงไก่ไว้กินไข่ ใช่ไหม นี่เป็นอะไรลูกเป็นการคุณพ่อคุณแม่ฝึกให้เรารับผิดชอบนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้ นอกจากนั้นนะคะเดี๋ยวมาดูภาพเพิ่มเติมนิดหนึ่ง มาดูภาพนี้ ภาพนี้ทำไมคะลูก ก็ทำอะไรกันคะ พี่ล้างจานน้องทำไมเนี่ย น้องเช็ดจานให้แห้งแล้วก็เช็ดนะคะเก็บให้เรียบร้อยคุณแม่ทำอะไรคะลูก คุณแม่ล้างจาน ล้าง แฟบใช่ไหมล้างน้ำยาไม่ใช่ล้างแฟบล้างน้ำยาอาจจะเป็นเครื่องที่อะไร อ๋อแล้วก็เป็นไงส่งให้ลูกล้างต่อให้สะอาดใช่ไหมคะ หรือคุณแม่ซักผ้า อันนี้ไม่ใช่นะคะล้างจานช่วยกันทั้งสามคนอ้าวมาดูคนนี้สิ เด็กคนนี้กำลังอะไรตื่นนอนก็เป็นไงคะ ตื่นนอนก็เป็นไง เก็บที่นอนใครตื่นแล้วไม่เก็บที่นอนบ้าง ไว้นอนใหม่คืนนี้กลับมานอนใหม่ ไม่ต้องเก็บใช่ไหม ใช่ไหมเอกสิทธิ์โอ้ เจอคนจริงเข้าแล้วนะคะเอกสิทธิ์บอกว่ากลับมานอนใหม่ เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ก็เป็นไงคะนิตยา ก็เก็บที่นอนนิตยาเก็บที่นอนไหมลูก เก็บนะคะเพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงนะเด็กผู้ชายก็ต้องเก็บไม่งั้นกลายเป็นอะไรลูก กลายเป็นห้องเราไม่เรียบร้อยนะคะเอาเด็กคนนี้ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดอะไรคะ มาอีกภาพหนึ่งช่วยประหยัดอะไรคะ ประหยัดไฟดวงไหนไม่ใช้แล้วก็ปิดนะคะวันนี้ ดวงที่อยู่ในครัวกินข้าวแล้วไม่มีใครทำอะไรแล้วในครัวก็ปิดนะคะใครไปห้องน้ำใช้ห้องน้ำแล้วไม่ใช้แล้วก็ต้องปิดเป็นการช่วยกันประหยัดนะคะ อ้าวเราอยู่ร่วมกันในบ้านเรือนครอบครัวเดียวกันเรารับประทานอาหารร่วมกันเราก็ต้องมีอะไรคะลูก มีมารยาทในการรับประทานอาหารคุณพ่อคุณแม่ก็สอนลูกๆไปด้วยว่าเราอยู่ใน ครอบครัวเดียวกันแต่เราก็ต้องมีมารยาทในการรับประทานอาหารใช่ไหมคะเวลาเพื่อนๆของคุณพ่อคุณแม่มารับประทานอาหารร่วมหรือญาติของเรามาร่วมรับประทานอาหารเราจะได้มีอะไรมารยาทที่ดีไม่ใช่ว่า กินช้อนเราแล้วก็ใช้ช้อนเรานั่นแหละตักอาหารต้องมีช้อนกลางนะคะตอนนี้มาแล้วนะคะเขาบอกว่าให้เราช่วยกันรักษาความสะอาดกินร้อน ช้อนกลางล้างมือนะคะไข้หวัดยังมีอยู่นะลูกไข้หวัดแล้วก็เชื้อโรคต่างๆตอนนี้ตามมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยเหลือกันในครอบครัวก็แสดงถึงการมีน้ำใจนะคะมีความสามัคคีกันรู้จักประหยัด ใช้ ในครอบครัวก็คือใช้จ่ายในครอบครัวเราก็เป็นไงคะครอบครัวเราก็จะมีความสุขมาดูสไลด์ต่อนะคะเพราะฉะนั้น เด็กๆก็เป็นไงคะ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในครอบครัวแสดงถึงการเป็นคนมีน้ำใจมีความสามัคคีกัน แล้วก็การรู้จักประหยัดก็จะช่วยครอบครัวเรามีรายจ่ายน้อยลงนะคะเอาครอบครัวนี้เป็นไงน่ารักไหม ครอบครัวนี้ทะเลาะกันหรือไม่ โอ้ไม่ทะเลาะกันเขารักกันทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกๆนะคะเป็นครอบครัวตัวอย่างเพราะฉะนั้นฝากเด็กๆของคุณครูนะคะ ต้องมีความรักความสามัคคีกันเอาละวันนี้ เหลือเวลานิดหนึ่งนะคุณครูทดสอบเด็ก5ข้อ